นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ยัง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 
สวัสดีค่ะ
<chuckles> ยังเหรอ? <chuckles>
ยินดีด้วยนะคะนึกว่าแบบงานแต่งไม่ใช่ใช่ไหม
ยังยัง
อ๋อ
คะ
ยังยังยัง
ค่ะอ่ะวันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์ก็คือมาเปิดตัวด้วย เปิดตัวเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็
ตัวพรีเซนเตอร์
เปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่
ค่ะ
ครับ เป็น เป็น เป็นพรีเซนเตอร์คู่งานแรกครับกับ The Icon Group สินค้าก็เป็น
ค่ะ
Icon Meal ครับ เป็น Meal Replacement ครับ
ค่ะเซอร์ไพรส์ไหมคะมินที่แบบว่าเขาสนใจธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์เพราะว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะกล้าขึ้นมาบนเวทีแล้วก็แบบ join project แต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าทำไมตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ต้องศึกษาข้อมูลก่อนแล้วนะ
ก็ตื่นเต้น
ศึกษาครับศึกษา
ค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็น เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว ใน ในสังคมตอนนี้ที่ชีวิตทุกคนก็เร่งรีบ งานก็มากขึ้น
ค่ะ
อากาศก็ climate change
อืม
ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ก็พอมีสินค้าตัวนี้มา แล้วก็มองว่ามันน่าจะสร้างคุณค่าให้กับผู้บริโภคได้ ได้ดีทีเดียวนะครับ ก็เลยลองมาลุยตรงนี้ด้วยกันครับ
อ่ะอันนี้ตัดสินใจเพราะมินหรือเพราะสินค้า
<laughs>
อันนี้ถาม
ทั้งคู่เลยครับ
แล้วก็แล้วแล้วตัดสินใจเพราะมินเพราะว่ามินใช้แล้วเขาก็ดีด้วยใช่ไหม
ก็จริงๆ จริงๆเรา support เขาทุกเรื่องอะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มี passion ด้านนี้ เขาก็เป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้ว ก็เลยมาลุยไปด้วยกันทั้งเรื่องตัวสินค้าแล้วก็การออกกำลังกายครับ
วันนี้ตอนขึ้นเวทีเขินไหมคะ
เขินค่ะเพราะว่าแบบเออไม่ <laughs> ไม่รู้จะวางมือวางไม้ตรงไหนเลยอ่ะเออก็บิดบิดไปมา
ต้องมีการซ้อมก่อนเนาะเมื่อคืนว่าแบบเฮ้ยพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบเรียวมากเลยค่ะสดสดมากเลยค่ะ
ถ้าจะเรียกว่าเป็นงานคู่งานแรกได้ไหม
ใช่ก็ถือว่าเป็นงานแรกเลยค่ะวันนี้ก็มานำเสนอแบบคือเราก็ต้องใช้จริงอะเนาะกว่าที่เราจะมาพูดหรือ present ได้อะเราก็เข้าโปรเจกต์อย่างมินก็ลดไปเก้ากิโล
อืม
แล้วก็ใช้สินค้าตัวเนี้ยจริงๆในการทดแทนมื้ออาหารแบบอาหารครบห้าหมู่อะไม่งั้นคือคอนเซปต์ก็คือการลดน้ำหนักมันไม่ใช่การอดอาหารเนาะ
อืม
มันคือการกินสารอาหารที่ถูกต้องและครบห้าหมู่มากกว่าแล้วกินให้อิ่ม
อ่ะ
เออแต่ว่าแบบ เออหลายคนแบบแต่ก่อนหน้านี้มินก็ไปแบบเหมือนอดไงเอออดแล้วมันก็กลายเป็นว่ากล้ามเนื้อมันหายแล้วเออ fat มันก็ลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำหนักที่ลงไปมันมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ตัวไขมันที่ลดไงเอ่อก่อนหน้านี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเนี่ยก็น้ำหนักก็เลยขึ้นไปห้าสิบห้าโลใช่แล้วก็กลับมาตอนนี้ก็เหลือแบบลดมาเก้าโลค่ะเหลือสี่สิบหกใช่
อืม
แล้วชายหนุ่มนะคะดูแลทำไมต้องดูแลตัวเองให้หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหวันนี้เขาลงไปสิบสองโล
ครับ
สองเลยเหรอ
ใช่ซิกแพคขึ้นเลยอ่ะ
หรอ
เ
แสดงว่า
ไม่
ออ
จับมือกันลดเหรอคะ
เชื่อ
อะไรนะคะ
จับมือกันสวยกันหล่อขึ้นถูกไหมคะ
ใช่จับมือเพราะว่าแบบเออเหมือนกับว่าคุณเควินเขาพอเขารู้ว่ามินจะเข้าโปรเจกต์เนี้ยเขาก็เป็นห่วงค่ะ
อืม
เหมือนเขากลัวว่ามินจะแบบโหมงานหนักแล้วต้องมาลดความอ้วนอีกเดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวจะไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบเอองั้นเดี๋ยวเขาเขาเข้ามาดูแลในโปรเจกต์เลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
การการลด
แต่ว่าวัน วันนี้มีเซอร์ไพรส์ รูปร่างให้ดูเลยใช่ไหมคะ
เออนี่แหละ
ใช่
ใช่ครับ
คือลดไปสิบสองกิโลเลย
ใช่ครับ ก็มีมี footage บนบนเวทีในงานครับ
แล้วแล้วตรงตรงนี้จะโชว์
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้ถอดตรงนี้เลยเหรอ
เอ้ย จะดีนะคะ
ไม่ค่ะ แซวแซวแซว
แซวๆๆอย่างการ
แซวแซว
แต่ว่า
อย่างการลดน้ำหนักอะค่ะ มันไม่ได้ง่าย ๆ อะค่ะ เราต้องมีการดูแลกันและกันยังไงคะ ทั้ง สอง คนเลย
ผมว่าสำคัญเนาะพอพอมันทำด้วยกันน่ะมันมันไม่ใช่แค่แค่วัยแต่ว่ามันมันทำได้ยั่งยืน
อืม
คือเราพยายามทำยังไงให้มันเป็นเป็นไลฟ์สไตล์ได้มากที่สุดอะครับคือคือโจทย์มันยากเพราะมีเวลาแค่สองเดือนแต่แต่แต่เรามองว่าก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราเลยแล้วกันในการที่จะทำตรงเนี้ยให้เป็นไลฟ์สไตล์ก็ก็ก็มาช่วยกันลงตารางอะไรแต่พยายามทำให้สนุก
อืม อืม อืม
คิดเมนูว่าอยากทานอะไรอาหารก็สำคัญคิดท่าออกกำลังกายที่แบบเป็นท่าที่เล่นคู่ได้
เออ
อะไรเงี้ยครับลู่วิ่งก็มันต้องหลายร้อยนาทีเนาะต่อ week ที่เราต้องทำกันก็ก็จัดเวลาว่าให้ว่างตรงกันเขาก็เคลียร์งานในวงการผมก็เคลียร์งานธุรกิจผมแล้วก็มานัดเจอกันแล้วก็วิ่งบนลู่พร้อมกันมันก็มันเป็นอะไรที่สนุกอะครับผมว่าตรงนี้สำคัญ
อ่า แล้วบางวันเขาทำเขาเขาไม่ปกติเขาไม่ทำอาหารนะ
อา
เขาก็ทำอาหารแล้วก็เข้าครัวทำสเต็กให้มินกินอะไรอย่างเงี้ยเ
เออ
อ๋อสเต็กอะไรคะเมนูอะไรที่มินชอบกิน
ออ
อ่าผมชอบทานสเต็กเนื้อแล้วก็สเต็กอกไก่ครับ
อ่ามินกินหมดไหมคะหรือว่า
โอ้หมดค่ะหมดแบบตั้งใจเลยเดี๋ยวกลัวเขาแบบไม่มั่นใจไงจะได้ทำให้กินบ่อย
น้อยใจเหรอ เรียกว่าพรอเจกต์นี้ทำให้ชีวิตคู่ หมายถึงว่าการใช้ชีวิตด้วยกันน่ะค่ะ มันมากขึ้นถูกไหมคะ?
อืม
ๆใช่ ก็เหมือนพอเข้าโปรเจกต์ก็ได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็จะเหมือนต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นโปรเจกต์นี้ก็มันต้องนัดเวลามาวิ่งด้วยกันเพราะว่าวิ่งชั่วโมงนึงมันเยอะมากเลยค่ะต่อวันเออแล้วเราก็บางทีมันเบื่อ
เออ อืม
เออวิ่งครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มในใจก็จะเริ่มคิดแล้วว่าแบบ พอได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางทีเห็นไก่ทอดก็แบบอุ้ยน่ากินมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จับมือกันจูงวิ่งหนีไก่อะไรอย่างเงี้ยเออวิ่งหนีไก่ทอดตลกมากเลย
อยากกิน
ก็ถือว่าได้เดทกันที่ที่ออกกำลัง
เออ
ที่
กายนี่หรอ
ใช
ใช่
่
ใช่ครับเป็นแบบนั้นจริงๆ
ได้มีโอกาสได้ชื่นชมความสวยความหล่อของกันและกันหรือยังคะ?
ชมตลอดเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตลอดระยะเวลามันเห็นเลยว่าหน้ามันแบบหน้ามันแฟบลงแฟบลงแฟบลงตลอดอะค่ะใช่
เออ
ค่ะพอหุ่นดีแบบนี้จะมีถ่ายแฟชั่นอะไรเป็นที่ระลึกไหมคะนอกจาก
เป็นคู่ ๆ อ
เออ
คู่เรา
า
ก็ก็มีมีถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะใช่
อ๋อแล้วใครถ่ายร่างทองกัน
ถ่ายล้างทองเดี๋ยวเขาน่าจะลงไอจี
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ ถ่ายไป
วัน
<laughs>
แล้ว
ไหนคะจะได้
กล้าลงไหมกล้าลงไหม
จะได้แบบ
เอ่อน่าจะวันนี้หรือเปล่าเอ
อาโอเคโอเค
วันนี้อ๋อกี่โมงคะจะได้รู้
อ <laughs> จะได้ไปด
แต่เห็นูแล้วมันก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น inspiration เนาะ
อ่า
คือคือจริงๆมันก็ผมว่าเรื่องเรื่อง body มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องกำไรมากกว่าแต่สิ่งที่เราได้คือเราได้เราได้สุขภาพที่ดีไปด้วยกันคือจริงๆอะพอเราออกกำลังกายคู่กันอะครับมันเห็นภาพเลยว่า สุขภาพที่ดีมันก็สำคัญคือสุดท้ายแล้วว่าถ้าเราให้ทำคนเดียวมันก็ อาจจะทำได้หรืออาจจะอาจจะไปไม่ไหวด้วยซ้ำไปแต่พอเราทำเพื่อคนที่เรารักเนี่ยมันมีกำลังใจที่จะทำจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่คู่รักเนาะ แต่ว่าคนใกล้ตัวเราอะอ่าคุณพ่อคุณแม่ผมคุณพ่อคุณแม่ของมินญาติพี่น้องก็เริ่มสังเกตก็เริ่มแบบทานอาหารตามเรา
อา
นะครับเริ่มถามว่าเอ๊ะเราทานอะไรอยากดูจังเห็นเราชง Icon Meal ก็ก็ชิมดูอย่างเงี้ยเห็นเราออกกำลังกายก็หันมาออกกำลังกายตามคุณแม่ผมก็เริ่มเดินทุกเย็นแล้วคุณพ่อก็เริ่มออกกำลังกายแล้วก็มองว่ามันมันเกิดผลดีที่ไม่ใช่อยู่แค่เราแต่ว่าคนอื่นเขาได้ด้วย
แต่หลายคนเห็นภาพฟีตแบบนี้ เขาก็อาจจะคิด อุ๊ย หรือว่าจะมีข่าวดีเร็ว ๆ นี้หรือเปล่า เพราะว่าเตรียมตัวแล้วทั้ง จะพร้อมซ้อมเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ค่ะก็มีคนแซวเหมือนกันว่าแอบซุ่มแอบซุ่มใส่ชุดแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยมาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
ก็มีคนแซว
พี่เควินว่าไงคะ?
แทน
ก็ รอติดตามแล้วกัน
เออ
อ่า
เร็ว ๆนี้หรือเปล่าคะ?
ไม่คืออย่างนี้คุณมินก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปต่างประเทศอยู่
อ่าใช่จะไปฝรั่งเศสเดือนนี้แหละ
ใช่
เอ
ใช
ซึ่ง่
อ นี่แหละ
โพไหมโพไหมโพไหม
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะรู้กันเนาะ
เออคืออย่างนี้ก่อนนะนี้
<laughs> เราเขาอยู่ตรงนี้เราไปเซอร์ไพรส์เขาเราเก็บไว้นะ
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ?
ไม่หรอกแต่เขาก็ต้องทำการบ้านเนาะแล้วคุณมินต้องสวยตลอด เนี่ยเขาดู
อืม
มินยังไม่ได้ยังไม่ได้เนี่ยค่ะเล็บ
เล็บไหม
เอ
สวย
อ ทำเล็บไปแล้ว
แต่ว่าจริงๆหลายเทศกาลนะวันเกิด anniversary มันก็ทุกคนลุ้นอ่ะอย่างล่าสุดก็ลุ้นนึกว่าจะขอแต่งกันแล้วอ่ะนะ
อ่าทุกคนลุ้น ลุ้นทุกเทศกาลเลยเลยอะ
เอออ่ะ
ไม่แต่มินดีใจนะคะที่แบบทุกคนเชียร์เออเหมือนทุกคนยินดีกับความรักครั้งนี้ของมินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบสมหวังเชียร์อะไรอย่างเงี้ยดีใจ
แต่วันเกิดก็ได้อะไรนะตุ๊กตา
วันเกิดปีนี้ได้แหวน
ได้แหวน
แหวนค่ะแต่เป็นแหวนเพชรที่เป็นวันเกิดนะ
ได้แหวนเซอร์ไพรส์
อา
เออ ตอนแรกเห็นก็ตกใจเหมือนกันแหวนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้กี่วงแล้วอ่ะมิน
ก็สองวงแล้วเนาะใช
อืม
อ่ะแล้ววงที่ใส่มานี้คือ
่ อันนี้ของตัวเองค่ะอันนี้ของตัวเอง
อ๋อของตัวเอง
อันนี้ถามเผื่อสมมติถามคุณเควินแล้วกันนะคะสมมติมินไม่อยู่
ครับ ครับ
สมมติจะต้องมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
สมมติมินไม่อยู่เดี๋ยวมินออกไปก่อนก็ได้นะ
มันไม่อยู่ด้วย
มันจะต้องวงใหญ่กว่านั้นไหมคะ
ก็ อะไรที่เขาไม่เขามีความสุขเราก็พร้อม
เออ
อืม คือพี่มินมีความสุขกับวงใหญ่ ๆ หรือเปล่า?
อยากได้เท่าไหร่บอกเลยนะคะ
<laughs> ก็ จริงๆมันไม่ได้สำคัญหรอกค่ะขอแค่เขาแบบเออจริงใจก็พอแล้วค่ะ
เราเราไปเอ่อวันที่เท่าไหร่นะคะเดือนนี้ตุลาคม
วันนี้ วันที่เท่าไหร่นะมินจำวันที่ไม่ได้อ่ะเออเดือนเดือนนี้
อืม
กลางกลางเดือน
แต่จำได้ว่าเดือนเนี้ย
แต่ว่าเดือนตุลามีความสำคัญยังไงกับเราคะพี่มินขา อาจจะเป็นเวลาสำคัญก็ได้ใช่ไหมคะ?
<laughs> เดือนตุลาเหรอก็เป็นเดือนที่ดีเนาะ
เออ
เออ
อ่ะสมมติถ้าสมมติแบบขอพูดปั๊บลงรูปให้ได้ดูกันขึ้นมาไหมคะ
<laughs> ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมีข่าวดีก็ก็ทุกคนก็จะได้ทราบทั่วกันใน ไอ จี แน่นอนค่ะ
คือสำหรับใจคุณเควินอยากจะมีครอบครัวแล้วไหมคะ
ก็พร้อมครับพร้อม
อ่ะ
อ๋อ
อยากอยากอุ้มลูกอุ้มอะไรอย่างเงี้ยไหมคะอันนี้
ก็ก็อยากอยากมีครอบครัวที่ที่อบอุ่น
อยากมีลูกกี่
อืม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นแบบฝังใจเราอยู่แล้ว
คนคะ
อืม
ลูกจริงๆก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับคือเน้นว่าเราเลี้ยงเขาได้ได้ได้เต็มที่และได้คุณภาพมากกว่า
กี่คนก็แล้วแต่ ต้องถามมิน
แล้วแต่มินค่ะแล้วแต่มิน
แล้วแต่มิน
ใช่ใช่
มีภาพตอนเป็นแบบพ่อแม่
มีภาพใน
มันมีภาพในหัวหรือยัง
อ๋อมีภาพในหัวหรือยังใช่ปะ
เออ มีแล้วด้วย
โรงพยาบาลไหนอย่างเงี้ยเหรอ
มัน <laughs>
คลอดตรงไหนกี่โมงอย่างเงี้ยเหรอ
แต่แต่ของมินก็ยังแบบว่า ยังคิดภาพไม่ค่อยออกนะเออเหมือนบอกว่ามันก็มีภาพแหละ แต่ว่ามันก็ยังลางๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าตัวเองจะจัดการ step ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นถามเรื่องความเชื่อแล้วกันมีคนทักไหมคะว่าเออปีนี้น่าจะได้มีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
มินว่าคนเชียร์เป็นคนไม่ทักหรอก แต่ว่าคนแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยมากกว่าค่ะคนจะเป็นแนวเหมือนเร่งอ่ะเหมือน
ไม่ได้เร่ง
<laughs> เหมือนเร่งอ่ะ เออ
เออ
ใช่
อ่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูจังหวะที่เหมาะสมเนาะ
ค่ะใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเหมือนสัมภาษณ์งานแต่งแล้วอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ซ้อมซ้อม
<laughs>
พี่แจ็คสั่ง ไหนดีพี่แซม